ใบนี้ไม่มีเธอ
น้ำเต็มท่อครับ พุ่งๆครับ โซล่าเซลล์1แผงครับ นี่ครับ น้ำท่อ6หุนพุ่งๆเลย1แผงก็ได้น้ำแรงครับผม ของ Handuro ครับ เรามาดูรอบการทำงานครับ 35 โวลต์ เราใช้แผง 360 วัตต์ 1 แผงครับ โพลี่ก็ได้น้ำแล้วนะครับ รอบอยู่ที่ 4,000 รอบครับ เต็มแม็กเลย 5 กินกำลังแอมป์อยู่ที่ 5.6 แอมป์ครับ โอ้โห 200 กว่าวัตต์ครับผม ดูรอบการทำงาน สุดยอดเลยครับ 3,900 4,000 ได้ครับเมื่อกี้ครับ ถือว่าทำงานเต็มประสิทธิภาพครับ 1แผงของเรา นี่ครับ น้ำบาดาล1แผงสำหรับลงบ่อ2นิ้ว ก็ถือว่าได้น้ำแรงนะครับ น้ำเยอะเลย 1แผงได้น้ำครับ น้ำใช้น้ำครัวเรือนครับ นี่ครับ สนใจก็สั่งตามลิงก์ได้เลยนะครับผม ลิงก์อยู่ใต้คลิปแล้วนะครับ พิกัด เราติดตั้งมาประมาณจะปีหนึ่งเลยนะครับ น้ำไหลเต็มท่อแรงดีจริงๆครับ Handuro 300 วัตต์ครับ ลงบ่อ2นิ้ว ท่อ6หุนครับ โอเคครับผม